เอาละค่ะคุณผู้ชมไปดูการเลือกตั้งทั่วไปที่ญี่ปุ่นกันหน่อยนะคะซึ่งก็จัดขึ้นในวันนี้แหละค่ะ การเลือกตั้งญี่ปุ่นนะคะก็ถูกกำหนดขึ้นหลังจากที่นายชิเงรุอิชิบะ ซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีกลาโหมได้รับเลือกจากพรรคเสรีนิยมประชาธิปไตยหรือว่า LDP ให้เป็นหัวหน้าพรรคและก็นั่งเก้าอี้นายกได้เพียงสามวันและก็ตัดสินใจจัดเลือกตั้งก่อนกำหนดนะคะทั้งที่พรรค LDP ก็มีคะแนนนิยมตกต่ำ ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังเผชิญเรื่องอื้อฉาวทุจริตระดมทุนทางการเมืองและก็ปัญหาค่าครองชีพพุ่งทะยานนะคะอย่างไรก็ตามพรรค LDP ก็ยังเป็นตัวเลือกแข็งแกร่งที่สุดเพราะว่าพรรคฝ่ายค้านไม่สามารถรวมตัวกันได้หรือไม่สามารถนำเสนอตัวเองในทางเลือกให้กับประชาชนมั่นใจพอว่าจะบริหารประเทศได้ขณะที่ พรรคฝ่ายค้านหลักนะคะยังมีคะแนนนิยมเพียง หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ก่อนยุบสภาแต่ผลหยั่งเสียงก่อนเลือกตั้งก็บ่งชี้ว่าพรรค LDP ที่ผูกขาดเป็นรัฐบาลยาวนานหลายสิบปีกับพรรคร่วมรัฐบาลโคเมโตะอาจจะสูญเสียเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรไปดูผลสำรวจจะทำโดยหนังสือพิมพ์อาซาฮีสัปดาห์ที่แล้วนะคะพบว่า LDP อาจสูญเสีย ห้าสิบ ที่นั่งจาก สองร้อยสี่สิบเจ็ด ที่นั่งที่เคยมีส่วนพรรคโคเมโตะอาจได้ไม่ถึง สามสิบ ที่นั่งซึ่งเป็นไปได้ว่ารัฐบาลผสมชุดปัจจุบันอาจได้ไม่ถึง สองร้อยสามสิบสาม ที่นั่งซึ่งเป็นจำนวนเสียงที่มากพอสำหรับการครองเสียงสร้างข้างมากส่วนพรรคใหญ่อันดับสองอย่างพรรคประชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญแห่งญี่ปุ่นอาจได้สสราว หนึ่งร้อยสี่สิบ คนหากผลเลือกตั้งเป็นไปตามผลสำรวจนะคะก็อาจจะทำให้นายอิชิบะที่เพิ่งบริหารประเทศไม่ถึงหนึ่งเดือนต้องเจรจาแบ่งสรรอำนาจหรือประนีประนอมกับพรรคเล็กทำให้นโยบายต่างๆเกิดความไม่แน่นอนและก็ความวุ่นวายทางการเมืองเกิดขึ้นซึ่งก็อาจจะส่งผลให้ตลาดเงินปั่นป่วนและสร้างความปวดหัวให้กับธนาคารกลางญี่ปุ่นก็เป็นได้นะคะ ก็มีรายงานว่ามิเชลโอบามาอดีตสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งเนี่ยก็ขึ้นเวทีช่วยกมลาแฮร์ริสหาเสียงเป็นครั้งแรกค่ะเหลือเวลาแค่ สิบ วันเท่านั้นนะคะก่อนที่จะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีซึ่งอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จากพรรครีพับลิกันและรองประธานาธิบดีกมลาแฮร์ริสจากพรรคเดโมแครตก็ลุยหาเสียงเต็มที่ที่รัฐมิชิแกนหนึ่งในรัฐสมรภูมิที่ทั้งสองมีคะแนนนิยมสูสีกันโดยทรัมป์ยังชูประเด็นที่ถนัดก็คือต่อต้านผู้อพยพและโจมตีคู่แข่งขณะที่แฮร์ริสนะคะชูประเด็นสิทธิทำแท้งโดยได้มิเชลโอบามาอดีตสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งขวัญใจชาวอเมริกันมาร่วมขึ้นเวทีหาเสียงเป็นครั้งแรกด้วยค่ะ เนื้อหาคำปราศัยของมิเชลโอบามาถูกมองว่าสะท้อนความวิตกกังวลและผิดหวังที่ทีมงานของแฮร์ริสไม่กล้าแสดงออกมานั่นคือกระแสนิยมของแฮร์ริสแผ่วลงจากผลหยั่งเสียงชาวอเมริกันในระยะหลัง นางโอบามาบอกต่อหน้าฝูงชนหลายพันที่เมืองคาลามาซูว่าแฮร์ริสจะเป็นประธานาธิบดีที่ยอดเยี่ยมของสหรัฐหากได้รับเลือกตั้ง แต่ความหวังของเธอยังมาพร้อมกับความกลัวอย่างแท้จริง ถึงผลร้ายแรงที่ตามมาหากทรัมป์กลับมาครองทำเนียบขาว เธอรู้สึกวิตกที่คนจำนวนมากเชื่อในคำโกหกของคนที่ไม่เคยมีผลประโยชน์ดีที่สุดของชาวอเมริกาอยู่ในหัวใจ และความบิดเบี้ยวที่ตามมาจนกระทบชีวิตของชาวอเมริกันทุกคน มิเชลโอบามานะคะ บอกโจมตีทรัมป์ด้วยว่าเธอรู้สึกโกรธนิดหน่อยที่เราไม่สนใจพฤติกรรมผีเข้าผีออก ความเสื่อมถอยทางจิตที่เห็นได้ชัด คนมีประวัติเป็นอาชญากรต้องคำพิพากษามีความผิดและถูกฟ้องข้อหาล่วงละเมิดทางเพศ เธอเกรงว่าคนจำนวนมากจะมองข้ามพฤติกรรมไม่รู้จักโตของทรัมป์ บางก็พูดกันว่าทรัมป์ก็คือทรัมป์แทนการตั้งคำถามถึงพฤติกรรมของเขา บางคนกลับคิดว่าทรัมป์ดูตลกดี ซึ่งนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ทรัมป์ชนะเลือกตั้งในครั้งแรก ชาวอเมริกันมองผ่านและเสี่ยงดวงว่าเขาคงไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น และเธอยังย้ำด้วยว่าสิทธิการทำแท้งและสุขภาวะของสตรีทุกคน คือเดิมพันในศึกเลือกตั้งครั้งนี้ ขออย่ามอบชะตากรรมของผู้คนอยู่ในมือทรัมป์ที่อาจสั่งห้ามการทำแท้งทั่วประเทศค่ะ ขณะที่โดนัลด์ทรัมป์นะคะหาเสียงที่เมืองโนวีรัฐมิชิแกนก็มุ่งโจมตีแฮร์ริสแบบตัวบุคคล และก็กล่าวหาว่าคู่แข่งเนี่ยผลักดันนโยบายเปิดชายแดนรับผู้อพยพ คนแบบนี้เป็นประธานาธิบดีไม่ได้ อเมริกากลายเป็นประเทศที่ถูกยึด โดยแฮร์ริสเป็นคนที่ทำลายทุกอย่าง แต่เขาจะมาแก้ไข ซึ่งบนเวทีหาเสียงนะคะมีผู้นำชาวอเมริกันเชื้อสายอาหรับและมุสลิมปรากฏตัวเคียงข้างทรัมป์ด้วย อย่างเช่นนายบิลบาสซี่ นายกเทศมนตรีเมืองเดียบอนไฮที่ประกาศสนับสนุนทรัมป์เพราะว่าทรัมป์สัญญาว่าจะยุติสงครามในตะวันออกกลางและยูเครน เหตุนองเลือดทั่วโลกจะต้องยุติลง และเชื่อว่าทรัมป์สามารถทำให้เกิดขึ้นได้ ไปดูข้อมูลล่าสุดค่ะ พบว่าชาวอเมริกันกว่า สามสิบแปด ล้านคนเอ่อ สามสิบแปด ล้านแล้วที่ออกไปใช้สิทธิ์ล่วงหน้า ตัดสินใจเลือกระหว่างประธานาธิบดีหญิงคนแรก หรือประธานาธิบดีอายุมากที่สุด ทรัมป์วัย เจ็ดสิบแปด เคยชนะใน สาม รัฐสมรภูมิสำคัญก็คือได้แก่มิชิแกน วิสคอนซิน และเพนซิลเวเนีย ในศึกเลือกตั้งปี สองพันสิบหก แบบหักปากกาเซียนก่อนที่โจไบเดนจากเดโมแครตจะกลับมาทวงคืนได้ สาม รัฐใน สี่ ปีต่อมาทรัมป์หวังว่าจะคว้าชัยสักหนึ่งหรือสองในสามรัฐที่มักตัดสินผลแพ้ชนะในศึกครั้งนี้ เพื่อมีโอกาสกลับสู่ทำเนียบขาว ส่วนแฮร์ริสวัย หกสิบ ปีมีแผนเดินสายหาเสียงในเมืองฟิลาเดลเฟีย เมืองใหญ่สุดของรัฐเพนซิลเวเนีย ในวันนี้คือ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะคะ โดยจะเจาะเขตที่ประชากรผิวดำและเชื้อสายลาติน พยายามเรียกคะแนนจากคนที่ยังไม่ตัดสินใจ และในวันเดียวกันทรัมป์ก็มีกำหนดปราศรัยกับผู้สนับสนุนที่เมดิสันสแควร์การ์เด้น ซึ่งคาดหวังว่าจะมีการระดมผู้สนับสนุนมาเต็มสนามในย่านที่เป็นฐานเสียงของเดโมแครตในนิวยอร์กค่ะ
คุณผู้ชมครับพูดถึงการเลือกตั้งสหรัฐที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ห้า พฤศจิกายนนี้นะครับแต่ก็มีข่าวออกมานะฮะว่าหน่วยข่าวกรองสหรัฐกลับพบว่าอาจมีชาติมหาอำนาจที่เป็นคู่แข่งทั้งรัสเซียจีนอิหร่านต่างจ้องที่จะป่วนในวันเลือกตั้งนะครับเรื่องนี้จริงหรือไม่ติดตามได้จากการวิเคราะห์จากคุณสถาพรเกื้อสกุลครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจทางด้านต่างประเทศกันหน่อยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมคงทราบกันแล้วนะครับว่าวันที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้สหรัฐอเมริกานั้นจะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีหรือว่าเลือกตั้งผู้นำคนใหม่นะครับซึ่งตรงกับวันอังคารคือถามว่าทำไมต้องตรงกับวันอังคารทำไมไม่กำหนดการเลือกตั้งเนี่ยครับให้ตรงกับวันเสาร์และวันอาทิตย์คือรัฐธรรมนูญของสหรัฐอเมริกานั้นเขาระบุเอาไว้นะครับว่าการเลือกตั้งผู้นำประเทศเขาเนี่ยจะต้องจัดการเนี่ยนะครับใน อังคารที่สองของเดือนพฤศจิกายนดังนั้นปีนี้เนี่ยก็ตรงกับวันที่ห้าพฤศจิกายนนะครับการเลือกตั้งนั้นยังไม่เกิดขึ้นการหาเสียงนั้นเนี่ยกำลังเข้มข้นนะครับยังคู่ขี้สูสีกันระหว่างทางด้านกามาลาแฮร์ริสนะครับจากพรรคเดโมแครตและก็อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จากพรรครีพับลิกันแต่ว่าการเลือกตั้งนั้นยังไม่เริ่มต้นขึ้นแต่ในส่วนของเจ้าหน้าที่นะครับข่าวกรองของสหรัฐอเมริกานั้นกลับออกมาให้ข้อมูลกับบรรดาผู้สื่อข่าวว่าตอนนี้พวกเขาพบข้อมูลความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับนั่นก็คือบอกว่าตอนนี้มีความเคลื่อนไหวจากรัสเซียจีนแล้วก็อิหร่านนั้นเตรียมที่จะสร้างความวุ่นวายในการเลือกตั้งในสหรัฐอเมริการวมถึงหลังการเลือกตั้งหากผลของการเลือกตั้งนั้นไม่เป็นไปอย่างที่ชาติเหล่านี้ต้องการนะครับคุณผู้ชมครับมีทางด้านสำนักงานผู้อำนวยการข่าวกรองแห่งชาติสหรัฐหรือว่า โอ ดี เอ็น ไอ นั้นเนี่ยได้ออกมาบอกนะครับว่าตอนนี้มีบรรดาตัวละครต่างชาติโดยเฉพาะรัสเซียอิหร่านและก็จีนยังมีเจตนาการโหมกระพือสร้างความแตกแยกแก่ชาวอเมริกาแล้วก็บ่อนบ่อนทำลายความเชื่อมั่นของชาวสหรัฐอเมริกาที่มีต่อประชาธิปไตยในความเคลื่อนไหวต่างๆนั้นบอกว่าพวกละครต่างชาติเหล่านี้กำลังดำเนินการนั้นก็คือเพื่อประโยชน์ของพวกเขาในขณะที่กลยุทธ์ที่พวกเขาเริ่มดำเนินการอย่างต่อเนื่องนั่นก็คือเรื่องของการให้ข้อมูลที่บิดเบือนนะครับให้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องปลุกปั่นสร้างความรุนแรงนะครับเจ้าหน้าที่ของสหรัฐนั้นบอกว่าตัวละครทรงอิทธิพลทั้งหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัสเซียอิหร่านและจีนเรียนรู้การเลือกตั้งสหรัฐในครั้งที่ผ่านมาและเตรียมพร้อมดีกว่าเดิมในการฉวยโอกาสในการสร้างความไม่สงบในประเทศสหรัฐอเมริกาและก็บอกด้วยว่า กลุ่มคนเหล่านี้อาจอาศัยเครื่องไม้เครื่องมือแบบเดียวกับที่พวกเขาเคยใช้ในช่วงก่อนหน้าการเลือกตั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารทางไซเบอร์และอาจเล็งข่มขู่คุกคามทางกายภาพและก็โหมกระพือความรุนแรงจากคำกล่าวอ้างของเจ้าหน้าที่จาก โอ ดี เอ็น ไอ นั้นระบุด้วยนะครับว่า ตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้พบเห็นการร่วมมือกันระหว่างรัสเซียจีนและก็อิหร่านในความเคลื่อนไหวต่างๆหวังก่ออิทธิพลเหนือการเลือกตั้งสหรัฐคือกำลังจะบอกว่าต่างคนต่างทำยังแยกกันทำอยู่แต่บอกว่าตอนนี้เนี่ยแม้ว่าพวกตัวละครต่างชาติอาจจะไม่ได้ร่วมมือกันแต่พวกเขาก็ตั้งประเด็นกันเอาไว้ว่าอาจจะก่อความปั่นป่วนแก่กระบวนการต่างๆในวันเลือกตั้งก็คือวันที่ห้าพฤศจิกายนอาจจะปลุกปั่นความไม่พอใจนะครับให้เกิดขึ้นหากว่าผลของการเลือกตั้งนั้นไม่เป็นไปอย่างที่พวกเขาต้องการนะครับแล้วนอกจากนั้นยังมีการบันทึกช่วยจำที่ไม่เป็นชั้นความลับฉบับหนึ่งถูกเผยแพร่กันออกมาหลังการบรรยายสรุปนะครับของสภาข่าวกรองแห่งชาติหรือว่า เอ็น ไอ ซี บอกว่าหน่วยข่าววิเคราะห์ข่าวกรองสูงสุดของสหรัฐเตือนว่าเกือบที่จะเป็นที่แน่นอนแล้วว่าหน่วยปฏิบัติการของต่างชาติจะโหมกระพือคำกล่าวอ้างอันเป็นเท็จเกี่ยวกับความผิดปกติในการเลือกตั้งหลังการลงคะแนนหลังจากนั้นก็ปลุกปั่นเนี่ยนะครับให้ผู้ที่มีสิทธิ์ลงคะแนนนั้นเนี่ยออกมาสร้างความไม่สงบในประเทศก็คือคุณผู้ชมกำลังจะบอกว่าลักษณะคล้ายๆกับในการเลือกตั้งก่อนหน้านี้ที่โดนัลด์ทรัมป์นั้นแพ้การเลือกตั้งหลังจากนั้นผู้สนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์ก็ออกมาแล้วก็ปลุกระดมเนี่ยครับว่าตัวเองนั้นถูกโกงการเลือกตั้งดังนั้นเนี่ยครับสภาข่าวกรองแห่งชาติสหรัฐก็เลยออกมาดักคอเรื่องนี้เอาไว้ก่อนซึ่งถึงตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับไม่มีใครทราบหรอกว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นจริงหรือไม่แต่สิ่งที่สหรัฐอเมริกานั้นกำลังเล็งเป้าเล่นงานรัสเซียจีนแล้วก็อิหร่านนะครับว่ากำลังสร้างความไม่สงบในประเทศหากว่าผลของการเลือกตั้งออกมาแล้วมันเกิดเหตุการณ์จริงนี้แน่นอนครับแพะรับบาปนั้นก็จะถูกโยนไปที่สามประเทศนี้ซึ่งล่าสุดนั้นจีนก็ออกมาบอกนะครับว่าพวกเขาไม่เคยดำเนินการในลักษณะแบบนี้แต่ว่าก่อนหน้านี้รัสเซียอิหร่านนั้นก็บอกว่าพวกเขาก็ไม่เคยยุ่งไม่ว่าใครมาเป็นผู้นำของสหรัฐอเมริกาประเทศเหล่านี้ไม่เคยได้ประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องจับตามองสำหรับการเลือกตั้งในสหรัฐอเมริกาและหลังการเลือกตั้งนั้นจะมีความปั่นป่วนเกิดขึ้นมากน้อยขนาดไหนครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ